สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เราก็เดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ นั่นก็คืออนุกรมอีกหนึ่งตัว อนุกรมเรขาคณิตนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับอนุกรมเลขคณิต คือเราจะต้องแม่นเรื่องของลำดับเรขาคณิต แล้วก็เรื่องของ summation นะคะ ก่อนอื่นเราไปดูบทนิยามก่อนเลย เราไปดูนิยามนะคะของอนุกรมเรขาคณิต ถ้า a1 a2 a3 เป็นลำดับเรขาคณิตแล้ว เราจะเรียก a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆนี้ว่าอนุกรมเรขาคณิตนะคะ ก็จะสังเกตว่าการเขียนลำดับมันจะคั่นแต่ละพจน์ด้วยเครื่องหมายคอมมา แต่ถ้าเขียนเป็นอนุกรมก็จะคั่นด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เพราะว่าอนุกรมก็คือผลรวมหรือผลบวกของแต่ละพจน์นั่นเองนะคะ เราไปดูที่มาของสูตรที่เราจะนำไปใช้หาอนุกรมเรขาคณิตกันนะคะ ก็เราจะใช้ผลบวก n พจน์แรกเนี่ยแทนด้วย s แล้วก็ห้อย n เช่นเดียวกันกับ เช่นเดียวกันกับอนุกรมเลขคณิตนะคะS ที่ n เป็นผลบวกของ n พจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตที่ a1 เป็นพจน์แรกนะคะ และ r เป็นอัตราส่วนร่วมนะคะเราก็แค่เอาหน้าตาพจน์แต่ละตัวนะคะ มาเขียนขั้นด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ a1 ก็ยังแทนด้วย a1 ใช่ไหมคะส่วน a2 พจน์ที่ 2 เราก็จะเขียนในรูปของ a1r พจน์ที่ 3 a1r ยกกำลัง 2 ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n จะกลายเป็น a1r ยกกำลัง n ลบ1นะคะ อันนี้คือความรู้เดิมเพียงแต่เราคั่นด้วยเครื่องหมายบวกนะคะจากนั้นให้เรานำ r ไปคูณทั้งสมการทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ก็จะเห็นว่าเดิมเป็น s ที่ n เราก็คูณ r เข้าไปใช่ไหมคะ ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาจาก a1 คูณ r เข้าไปก็กลายเป็น a1r พจน์ที่ 2 a1r คูณ r เข้าไปก็เป็น a1r ยกกำลัง 2 พจน์ที่ 3 a1r ยกกำลัง 2 คูณ r เข้าไปอีก 1 ตัวก็เป็น a1r ยกกำลัง 3 ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายจากเดิม a1r ยกกำลัง n ลบ1คูณ r เข้าไป1ตัว มันก็จะไม่ติดลบใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น a1r ยกกำลัง n นะคะ คือลบ1บวก1หายไปนะคะ จะเห็นว่าครูจะตั้งให้สมการ แรกที่เราเขียนนะคะเป็นสมการที่ 1 แล้วก็สมการที่คูณ r เข้าไปเป็นสมการที่ 2 นะคะให้เราเอาสมการที่ 1 ตั้งแล้วลบด้วยสมการที่ 2 นะคะ สมการที่ 1 s ที่ n ตั้งลบด้วยสมการที่ 2 r คูณ s ที่ n ก็จะเป็น s ที่ n ลบ r s ที่ n นะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะเราก็จะพบว่ามันจะเหลือเฉพาะตัวที่มันหน้าตาไม่เหมือนเพื่อน นั่นคือพจน์ที่ 1 ของสมการที่ 1 กับพจน์สุดท้ายของสมการที่ 2 ใช่ไหมคะเพราะพจน์ที่ 2ของสมการที่ 1 จะเป็นตัวเดียวกันกับพจน์ที่ 1 สมการที่ 2 มันจะตัดกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ พจน์ที่ 3 จะไปตัดพจน์ที่ 2 ใช่ไหมคะตัดไปเรื่อยๆสุดท้ายนะคะสมการแรกจะเหลือแค่ a1 ส่วนสมการที่ 2 จะเหลือ a1r ยกกำลัง n กลายเป็น a1 ลบ a1r ยกกำลัง n a1 ตัวนี้เป็นของสมการแรก เราบอกว่าใช้สมการที่ 1 ตั้งลบใช่ไหมคะแล้วลบด้วยสมการที่ 2 ก็เป็นเครื่องหมายลบส่วนสมการที่ 2 ก็จะเหลือ a1r ยกกำลัง n นะคะ จากนั้น บรรทัดต่อมาให้เราดึงตัวร่วมนะคะ s ที่ n ลบ r คูณ s ที่ n ใช่ไหมคะดึง s ที่ n ออกมา ตัวร่วมเขาคือ s ที่ n ดึง s ที่ n ออกมามันจะได้เป็นในวงเล็บ1ลบ r คูณ s ที่ n นะคะถ้าเราคูณกลับไป ทั้งหน้าทั้งหลังมันก็จะได้ ตัวเดิมนะคะได้ตัวเดิม ส่วนฝั่งขวามือเราดึงตัวร่วมคืออะไรคะ มองเห็นแล้วว่าคือ a1 ดึง a1 ออกมาเห็นไหมคะ การจัดสมการก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์บางครั้งเราดึงไปไว้หลังวงเล็บบางครั้งเราดึงมาไว้หน้าวงเล็บนะคะ เราดึง a1 ออกมาเราก็จะพบว่าในวงเล็บจะเหลือ1ลบ r ยกกำลัง n พิสูจน์โดยการคูณกลับเข้าไปเหมือนเดิมมันก็จะ เหมือนกับสมการเดิม ถูกไหมคะ โอเคคราวนี้เราก็ย้ายอะไรคะ ฝั่งซ้ายมือ1ลบ r เนี่ยตัวในวงเล็บ1ลบ r มันคูณอยู่กับ s ที่ n ย้ายลงมาเป็นหารนะคะ ส่วน a1 คูณ1ลบ r กำลัง n เขียนไว้เหมือนเดิม นะคะจะได้ s ที่ n เท่ากับ a1 คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ทั้งหมดนี้หารด้วย1ลบ r มีเงื่อนไขว่า r ต้องไม่เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวส่วนจะเป็น 0 ไม่ได้นะคะ ตัวนี้เราให้เป็นสมการที่ 3 นะคะ สมการที่ 3 เราได้สูตรที่ 1 แล้วนะคะ คราวนี้จากสมการที่ 3 เมื่อกี้นี้นะคะ เราสามารถ ทำให้มัน เปลี่ยนหน้าตาได้อีกเพื่อเอาไปใช้ในโจทย์ที่หลากหลายได้นะคะ จากสมการที่ 3 เมื่อกี้เราเอา a 1คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ a 1คูณ1ได้ a 1ใช่ไหมคะ แล้วก็ a 1คูณ r กำลัง n ก็ได้ a 1 r กำลัง n นะคะ กลายเป็น a 1ลบ a 1 r กำลัง n หารด้วย1ลบ r นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น a 1เราเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ a 1 r กำลัง n ให้เราดึง r ออกมา1ตัว ดึง r ออกมา1ตัว ที่ข้างนอกวงเล็บ ก็จะทำให้ r ข้างในวงเล็บเหลือเป็น r ยกกำลัง n ลบ1เพราะถูกดึงออกไป1ตัว ส่วนตัวส่วนเขียนไว้เหมือนเดิม คราวนี้พอเราดึงไป1ตัวปุ๊บ เราก็จะพบว่า a 1 r กำลัง n ลบ1ก็คือในส่วนของ วงเล็บนั้น มันคืออะไรคะ มันคือ a ที่ n นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สูตร ใหม่เป็น a 1ลบ a ขอโทษค่ะ a 1ลบ r a ที่ n นะคะ ตัวนี้ n ต้องห้อยนะคะ r คูณ a ห้อย n นะคะ หารด้วย1ลบ r เมื่อ r ไม่เท่ากับ0ให้เป็นสมการที่4นี่คือที่มาของสูตรทั้ง2สูตร นั่นก็คือสมการที่3เป็นสูตรที่1และสมการที่4เป็นสูตรที่2สรุปจากสมการที่3และ4นะคะ ผลถ้าเราต้องการหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรม เรขาคณิตนะคะ ก็จะหาได้จากสูตรที่3เมื่อสักครู่นี้กับสูตรที่4ก็จะคล้ายๆกันกับอนุกรมเลขคณิตค่ะนักเรียนก็คือเวลาเราเลือกใช้เราก็ดูว่าสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้นั้นเขากำหนดอะไรให้มา เราควรจะเลือกใช้สูตรที่1หรือสูตรที่2นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่1เลยนะคะ ตัวอย่างที่1เป็นแบบธรรมดาแบบง่ายนะ จงหาผลบวก8พจน์แรกของอนุกรม ที่มีพจน์ที่1เป็น1/2พจน์ที่2เป็น1แล้วก็พจน์ที่3เป็น2นะคะ ก็คือเขาให้มา3พจน์แรกนั่นเองนะคะ a1 a2 a3 นะคะ ถ้าให้มาสังเกตเลยว่าถ้าให้มาเป็นหน้าตาอนุกรม นะคะที่ไม่รู้ตัวสุดท้ายนะเราก็ต้องใช้สูตรที่1ใช่ไหมคะ สูตรที่1 S ที่ n เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ทั้งหมดหารด้วย1ลบ r เมื่อ a 1คืออะไรโจทย์ให้มาแล้วคือ1/2และ r คือ2 r หาจากไหนคะ r หาจากไหนก็คือพจน์หลังหารพจน์หน้าใช่ไหมคะเช่นเอาพจน์ที่3หารด้วยพจน์ที่2ก็คือ2หาร1ก็เท่ากับ2นะคะเราเลือกตัวเลขที่เราจะหารได้ง่ายๆเร็วๆนะคะ โอเคเราได้ a 1ได้ r แล้วเราก็ไปแทนค่าลงในสูตรเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ S ที่ n เท่ากับ a 1คืออะไร a 1คือ1/2คูณ1ลบ r คือ2 n คืออะไรคะเขาบอกว่าให้หา8พจน์แรกเพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ8 2ยกกำลัง8หารด้วย1ลบ r ก็คือ1ลบ2นะคะ2ยกกำลัง8ได้อะไรคะได้256ค่ะ1ลบ256ก็จะติดลบ255นะคะไปคูณกับ1/2แล้วหารด้วยลบ1ลบหารลบเป็นบวกครึ่งหนึ่งของลบ ครึ่งหนึ่งของ255ก็คือ 127.5 นะคะ ครูไปเร็วเพราะว่าครูรู้ว่านักเรียนจะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะไปฟังใหม่อีกรอบได้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะดังนั้นผลบวก8พจน์แรกของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ 127.5 นั่นเองนะคะตอบ ไปดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ก็จะมีความเขาเรียกว่าซับซ้อนขึ้นมานิดนึงต้องใช้ประสบการณ์จากเรื่องต่างๆที่เรียนทางคณิตศาสตร์มาใช้บ้างนะคะ ให้หาผลบวกของอนุกรม9บวก99บวก999บวกไปเรื่อยๆถึง 99,999 นะคะ ตัวนี้ถ้าเราไปทำเลยเราจะใช้แทนสูตร ก็ได้นะคะแต่ก็จะมีวิธีที่ทำให้ตัวเลขมันง่ายขึ้นนะคะนั่นก็คือเราเขียนหน้าตาเป็นอนุกรม ใหม่นะคะเราจะพบว่าตัวเลขแต่ละพจน์ a1 a2 a3 a4 a5 a6 นะคะมี6ตัวเนาะ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ก็คือว่า 9 มันเกิดจาก 10 ลบ 1 ใช่ไหมคะ ส่วน 99 มันก็เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก 100 ลบ 1 เหลือ 99 พจน์ที่ 3 1,000 ลบ 1 ก็เหลือ 999 ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้าย ก็คือ 100,000 ลบ 1 ก็เหลือ 99,999 นะคะ เราเขียนหน้าตาใหม่แต่ค่าเขายังคงเดิม จากนั้นจับกลุ่มค่ะ กลุ่มของตัวเลขข้างหน้าวงเล็บได้แก่ 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ถูกไหมคะ10 ร้อย พัน หมื่น แสน แล้วก็ ล้านนะคะ ตัวนี้มันก็จะมี 1 ของแต่ละวงเล็บเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวล่ะ 6 ตัว มีอยู่ 6 ตัว มีลบ 1 อยู่ 6 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บแรกเราก็เขียนเป็น ให้มันเขาเรียกอะไร เป็นเงื่อนไขเดียวกันนะคะ เขียนอยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน 10 กำลัง 1จริงๆกำลัง 1 ไม่นิยมเขียน แต่เนื่องจากว่าครูอยากให้เห็นว่าเขาอยู่ในแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ก็คืออยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ ก็เป็น 10 กำลัง 1 บวก 100 ก็คือ 10 กำลัง 2 บวก 1000 ก็คือ 10 กำลัง 3 บวกไปเรื่อยๆ ถึงตัวสุดท้ายก็คือ 10 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะคะ ลบกับอะไร ลบกับลบ 1 ทั้ง 6 ตัว ลบ 1 รวมกัน 6 ตัวมันก็ติดลบ 6 นะคะ คราวนี้ครูจะดึงมาเฉพาะตัวที่อยู่ในวงเล็บ คือตัวนี้นะคะ ลบ 6 ไม่ได้เอามานะคะ พิจารณาเฉพาะอนุกรมนี้เราก็จะพบว่า a 1มีค่าเป็น 10 10 กำลัง 1 นั่นแหละนะคะ r มีค่าเป็นอะไร ก็ง่ายๆค่ะ 100 คือพจน์ที่ 2 หาร 10 คือพจน์ที่ 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น r ก็เลยเป็น 10 นะคะ n ก็เลยเป็น 6 มีทั้งหมด 6 พจน์นะคะ เราจะใช้สูตรไหนล่ะนะคะ เราจะใช้สูตรไหน เรารู้ พจน์สุดท้าย เราก็ลองมาใช้สูตรที่ 2 ดูนะคะ stn เท่ากับ a 1ลบ r คูณ a ที่ n หารด้วย 1 ลบ r นะคะ a 1เป็น 10 นะคะ a 1เป็น 10 r เป็น 10 a ที่ n เป็น 10 กำลัง 6 หารด้วย 1 ลบ 10 นะคะ ตัวบนก็จะติดลบตัวล่างก็จะติดลบลบหารลบจะเป็นบวกนะคะก็ตรงนี้ ไม่ยากไปทำเอาเองเป็นตัวเลขธรรมดาทำออกมาแล้วได้ผลรวมเป็น 1,111,110 นะคะ110ดังนั้นคราวนี้ตัวนี้ไม่ใช่คำตอบนะเพราะตัวนี้มันดึงมาเฉพาะที่อยู่ในวงเล็บใช่ไหมมันยังเหลืออะไรคะ เขาให้หาอนุกรมของ9บวก99อะไรพวกนี้นะคะเพราะนั้นถ้าอยากหาตัวนี้มันต้องลบ6ออกด้วย ดังนั้นก็เลยเอาผลรวมของอนุกรมของตัวที่อยู่ในวงเล็บคือพวก10ยกกำลังต่างๆเนี่ยนะคะคือ ตัวนี้ตั้งแล้วลบออกไปเท่าไหร่คะลบออกไป6นะคะ 1,111,110 ลบออก6ก็จะเหลือ 1,111,104 นะคะเป็นคำตอบ นี่คือตัวอย่างที่2นะคะ ก็เขาเรียกว่าไงคะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของนักเรียนแต่ละคนนะคะถ้าเราทำแบบฝึกหัดบ่อยๆประสบการณ์หรือทักษะในการคิดในการเชื่อมโยงตัวเลขในการมองเห็นแพทเทิร์นรูปแบบตัวเลขมันก็จะเอามาใช้ได้ ง่ายขึ้นนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายตัวนี้ไม่ยากนะเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวอย่างลักษณะโจทย์ปัญหาเฉยๆนะคะ วันชัยต้องการจะเก็บเงินทุกเดือนนะคะโดยเดือนแรก จะเก็บเงิน10 บาทเก็บหน่อยแท้เนาะ เดือนที่2เก็บเงิน15 บาทเดือนที่3เก็บเงิน 22.5 บาทและเดือนที่4เก็บเงิน 33.75 บาทเก็บเพิ่มขึ้นทีละนิดนิดเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบ6 เดือนนะคะถามว่าครบ6 เดือนแล้ววันชัยมีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่ก็ต้องเอาทุกเดือนมาบวกกันใช่ไหมคะ เอาแต่ละเดือนเดือนหนึ่งมันก็เหมือนพจน์1ใช่ไหมคะเดือนที่1คือพจน์ที่1เดือนที่2คือพจน์ที่2มี6 เดือนมันก็ต้องมี6พจน์นะคะคราวนี้เรามาเขียนเป็นอนุกรมจากโจทย์เลยเราจะได้เป็นอะไรคะ10บวก15บวก 22.5 บวก 33.75 บวกไปอีก2พจน์นะคะ แต่เราไม่ต้องเขียน เราลองมาเขียนในแพทเทิร์นที่จะทำให้เรา เขียนไปในรูปแบบเดียวกันได้อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันได้นะคะคือพจน์ที่1เป็น10ใช่ไหมคะ พจน์ที่1เป็น10พจน์ที่2คือ10คูณ 1.5 นี่คือพจน์ที่2 a2 พจน์ที่3มันคือ10คูณ 1.5 ยกกำลัง2นะคะ พจน์ที่3พจน์ที่4คือ10คูณ 1.5 ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นพจน์ที่4ที่5ก็จะเขียน ได้เองโดยอัตโนมัติคือ 10 คูณ 1.5 ยกกำลัง 4 และพจน์ที่ 6 คือ 10 คูณ 1.5 ยกกำลัง 5 ทั้งหมด 6 พจน์ เมื่อเขียนเป็นอนุกรมในหน้าตาแบบนี้ได้แล้ว เราก็จะพบว่า a 1มีค่าเป็น 10 r มีค่าเป็น 1.5 และ n ก็คือจำนวนพจน์มีทั้งหมด 6 พจน์ ครั้งนี้เราจะลองใช้สูตรที่ 1 จริงๆใช้สูตรที่ 2 ก็ได้นะ แต่เมื่อกี้เราใช้สูตรที่ 2 ไปแล้วเนาะสลับกันบ้าง S ที่ n เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n หารด้วย1ลบ r นะคะ ก็แทนค่าลงไป a 1ก็คือ 10 1ลบ r r ก็คือ 1.5 n ก็คือ 6 หารด้วย1ลบ 1.5 นะคะแทนค่าลงไปก็จะได้นะคะ s ที่ 6 นะคะบางครั้งเราจะเขียนเป็น s ที่ n ก็ไม่ผิด แต่การระบุว่าเป็น s ที่ 6 เลยก็จะถูกต้องมากขึ้นนะคะs ที่ 6 นะคะก็คือมี 6 พจน์ ผลรวมของ 6 พจน์นะคะ เท่ากับนะ20 นะคะวงเล็บใหญ่นะ คูณกับ 1.5 กำลัง 6 ลบ 1 นะคะ เราเอา 20 คูณเข้าไปในวงเล็บจะได้ 20 คูณ 1.5 ยกกำลัง 6 ลบ 20 คูณ 1 ก็ได้ 20 นะคะ 20 คูณ 1 ก็ได้ 20 นะคะก็หาค่าออกมาตรงส่วนนี้ไม่ทำละเอียดให้แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่เราเรียนผ่านมาแล้วเรื่องเลขยกกำลังนะคะ S ที่ 6 ได้ 207.81 นะคะ207 บาท 81 สตางค์นั่นเองเนาะดังนั้นเมื่อครบ 6 เดือนวันชัยก็จะมีเงินเก็บเท่าไหร่คะ 207.81 บาท นี่คือคำตอบนะคะ ก็ครบแล้วทั้ง 3 ตัวอย่างของอนุกรมเรขาคณิตนะคะ เป็นตัวอย่างที่ ให้มองเห็น concept ที่ของเรื่องนี้นะคะ ให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ สุดท้ายค่ะมีกิจกรรมที่ 1.6 นะคะ อยู่ 2 ข้อเป็นข้อง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนเรียนเสร็จแล้วทำความเข้าใจเสร็จแล้วลองทดสอบตัวเองดูว่าเราจะทำ2ข้อนี้ได้ไหม ถ้าทำได้นะคะ ก็แสดงว่านักเรียนเข้าใจ concept ของมันนะคะในเรื่องนี้ สำหรับบทนี้เราจบแล้วนะคะ บทนี้จบลงแล้ว แล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะจบที่วิดีโอตัวนี้ทางโรงเรียนประกาศให้วันพฤหัสศุกร์นักเรียนพักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะ ทั้งที่อาทิตย์ที่แล้วครูให้ชาร์จแบตแล้วใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะคะชาร์จแบตอีกนะคะเดี๋ยวจะมีคนรายงานว่าครูสอนครูไม่สอนหรอกนะคะ โอเคเราก็จะเจอกันวันจันทร์หน้าเลย แต่ว่าถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็ยัง ตั้งคำถามทิ้งไว้ที่ใต้โพสต์หรือจะถามส่วนตัวที่ inbox ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนครูจะสะดวกตอบเมื่อไหร่ครูก็จะเข้าไปตอบให้นักเรียนเองนะคะ ช้าบ้างเร็วบ้างตามสถานการณ์นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ